สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมว่ากันด้วยเรื่องของการส่งซิกในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับ ก็จะมีการทำสัญลักษณ์มือและหลายอย่าง หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว หรือนิ้วไขว้กันไปไขว้กันมาต่างๆ นานานะครับ จากรูปภาพดังกล่าวเพียวอัจฉราพรคงยศชู สาม นิ้ว หมายความว่าเป็นการส่งแท็กติกในการเล่นหน้า สาม นะครับ ก็คือประมาณว่าฝั่งตรงข้ามเล่นหน้า สาม ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับ และรูปภาพดังกล่าวเป็นรูปที่ทีมชาติไทยแข่งที่ประเทศบราซิล นัดเจอกับโครเอเชีย สังเกตง่ายๆนะครับ จากสีผมของเพียวอัจฉราพรคงยศจะย้อมสีทำไฮไลท์นะครับ ส่วนเพียวอัจฉราพรมาที่ประเทศไทยก็ย้อมสีผมดำสนิท ดังนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆนะครับผม นักกีฬาในสนามคือเกี่ยวข้องกับรูปแบบเกม รูปแบบการรุก รูปแบบการแข่งขันเท่านั้นครับ โอเคนะทุกคน แอดมินก็นำมาอธิบายให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับผมซ้อมหนักมาก แข่งขันก็เหนื่อยมากด้วย ขอให้มีแรงกายแรงใจสู้ต่อไป ขอบคุณครับ